สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าๆนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ ตกแต่งนะคะ พัฒนาบ้านไร่ภูหลวงนะคะ แล้วก็ร้านน้ำปั่นของเรานะคะ อืม ก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง ต้นนี้ก็ตัดกิ่งนะคะ นี่ทองนะคะ เอฟ ซี มีต้นทองด้วย กระท่อมนี่ก็ช่วยกันนะคะ ดันขึ้นให้ระดับเท่าๆกัน มีที่นั่งชมวิวนะคะเนี่ย มองไปทางนี้ก็สวย นี่ มองไปทางนี้ก็สวยนะคะ จะเห็นไม้นะคะ ตกแต่งหัวใจหงส์แล้วก็กวางคู่ แล้วก็นกยูงลำแพนนะคะ แล้วก็มาที่ป้าย นี่นะคะ ก็จะเป็นช้างคู่นะคะ ตรงป้าย อันนี้ภูเหล็กไฟนะคะ อยู่ด้านหลังบ้าน อันนี้เป็นต้นชวนชมนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นอะไรนะ เป็น เอฟ ซี ว่าอยู่ แต่คุณแม่ลืมทุกครั้งเลยนะคะ เหมือนใบเตยนะคะ ตรงนี้ด้วย เมื่อเช้านี้ก็มีสามหนุ่มนะคะ มาช่วยกันกับพ่อนิ่ม แต่ก่อนว่าจะเรียกช่างให้เพื่อนมาดันขึ้นให้นะคะ แต่พอดีนะคะ ก็มีสามหนุ่มแข็งแรงนะคะ ก็เลยเรียบร้อยไป เก็บกวาดนะคะเนี่ย ให้สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวเก็บอะไรบ้างที่ยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวอาจจะล้างโถล้างอะไรขึ้นมาไว้นะคะ เตรียมอาจจะปั่นชิมดู อันนี้ก็เป็นแผงพวยนะคะ แต่จะไม่ย้ายนะคะ อันนี้เอาไว้ให้อยู่ที่เดิม คุณแม่ย้ายไปแล้วรอบนึง แล้วมันไอเอาไปแล้วมันตายนะคะ ทุกคนรดน้ำก็ตาย รากมันเคลื่อนย้ายหรือเปล่า อันนี้นะคะ นี่ก็จะให้เขาขึ้นตรงนี้เลย ต้นทองนะคะ เดี๋ยวจะเอาไม้มา แล้วก็มัดติดไว้ ไม่ให้มันหักนะคะ เวลาลมมา นี่ยาชานี่ อันเดิมก็จะได้เทออกก่อนนะคะ เนี่ย พวกปลั๊กพวกอะไร เดี๋ยวจะได้เทออกก่อน มันนานแล้ว ก็คงจะเก็บได้พวกไอ้ อันนี้ใช้ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่น้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำตาลที่สำเร็จยังใช้ได้อยู่ตามปกติเลยนะคะ อันนั้นหมวกนะคะนั่น น้องสาวยายสมรให้มายังเหลืออยู่นะคะนี่ คู่หนึ่งโอ้ทีพีนะคะ อยู่ตรงนั้นก็ยังมีนะคะ เก็บไว้อยู่ ป่องป่ามันมันถึงล้ม นี่นะคะ เดี๋ยวมาได้หญ้าตรงชิงช้านี่ค่ะเหลืออีกมุมนึง แต่ไม่เหลือเยอะ ไปเถอะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเราก็ต้องเอาเกี่ยวนะคะไปเกี่ยวออก เสียมเข้าไม่ได้ก็เอาเกี่ยวอีกที อันนี้เอาตัดออกซะบ้อเนาะ ให้มันเลยเป็นดอกในนี้เลย ไหนดูซิมันมีกี่อัน เรียบร้อย ทำเป็นจุดๆไป ก็เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มต่อไอ้ น้ำขึ้นมาให้นะคะ เอาไว้รดต้นมงต้นไม้ นี่ตรงนี้ก็เสร็จแล้วค่ะมุมนี้ เมื่อกี้นี่ยังไม่เสร็จ ก็ต่อให้เสร็จนะคะเนี่ย เออสะอาดสะอ้านแล้ว เดี๋ยวต้องนั่งตรงนี้สักพักหนึ่ง แดดร้อนมากเลยนะคะ นี่ ยังไม่ทันได้เช็ดได้ถูเลย แต่ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วทำไวมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยต่อที่ ร้านน้ำปั่นต่อนะคะ โห แป๊บเดียวก็ร้อนแล้วค่ะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ